จุดที่หยุดตกต่ำคือเดือน สิบเอ็ด ของปีที่แล้ว
อืม
นะครับของปีที่แล้วราคานี้จุดถึงจุดต่ำสุดละเนื่องจากมีกลไกบางอย่างครับรัฐบาลออกมาตรการรัฐ
ค่ะ
เมื่อเห็นราคารถไฟฟ้าถูกลงเขาก็ต้องปรับราคาแข่งขันตามเป็นกลไกตลาดครับแต่ข้อเสียก็คือว่าเมื่อความเสถียรภาพมันไม่มี คนที่ปล่อยสินเชื่อเองหรือลูกค้าเองเนี่ยจะเกิดภาวะชะงักชะงันในการซื้อในการขาย ความเสี่ยงมันเยอะฉันก็ไม่ปล่อยแต่ถ้าเป็นบริษัทแม่มาทำเองล่ะรับรองถ้าเป็นอของ บี วาย ดี มาโอเคต้องปล่อยสินเชื่อกับป้ายแดงมือสองเขาต้องปล่อยของเขาไหมเขาก็ต้องปล่อย
สถานการณ์หนี้ครัวเรือนในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดหนี้คงค้างอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังกระทบไปในทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากกำลังซื้อที่หดตัว ซึ่งเป็นผลจากความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชน ส่งผลไปยังยอดขายรถยนต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีตัวเลขรวมอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คัน ถือเป็นสัดส่วนที่ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จนเริ่มมีกระแสข่าวว่าทุนข้ามชาติอยากจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาด และเสริมสภาพคล่องในธุรกิจไฟแนนซ์ เท็จจริงเป็นอย่างไร ใน episode นี้พูดคุยกับคุณสุวิทย์ชอบประดู่ รองนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วใน In-Depth Talk ค่ะ เลือกบรรจุภัณฑ์เลือก Grow เพราะเราจะโตไปด้วยกัน
ก่อนอื่นถามคุณสุวิทย์แบบนี้ค่ะ ในแง่ที่เราเนี่ยอยู่ในวงการรถมายาวนานประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะคะ ทีนี้แต่ละเฟสแต่ละทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ ภาพของเศรษฐกิจเนี่ย มันเชื่อมโยงกับ demand supply ในตลาดเรายังไง และณวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
คือต้องบอกว่าตลาดรถยนต์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักนะครับที่คู่กับประเทศไทยนะครับก็เป็น จี ดี พี หลักของประเทศแหละนะครับแต่หลักๆเลยตอนนี้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยถูกความท้าทาย
ค่ะ
จากที่เขาเรียกว่าโครงสร้างทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไป คือในใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาทำให้ราคาในตลาดรถยนต์เนี่ยมีการแปรผันอย่างรวดเร็วนะครับบางบางค่ายปรับตัวได้ก็ก็รอดบางค่ายปรับตัวไม่ได้ก็ก็ไม่รอดนะครับอีกทั้งสถานการณ์ของ Finance เนี่ย Finance มีการเข้มงวด การปล่อยสินเชื่อมากขึ้น
ค่ะ
ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยการปล่อยสินเชื่อจากภาคธนาคารเนี่ยเกือบ เจ็ด สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เมื่อไฟแนนซ์มีความเข้มงวดก็ทำให้การปล่อยสินเชื่อยากขึ้นจำนวนคนออกรถก็ยากขึ้นทั้งมือหนึ่งและมือสอง นะครับ
อืม
ก็เลยทำให้อุตสาหกรรมเราสู่ในช่วงขาลงนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้
อ๋อ ค่ะแต่ก่อนจะไปพูดถึงว่าเรามองว่าตอนนี้อุตสาหกรรมอยู่ในช่วงขาลงช่วยขยับขึ้นมานิดนึงค่ะว่าภาพรวมการใช้รถในประเทศเราแล้วกันเนาะเอาแค่ดีมานด์ในประเทศเราอะทุกวันนี้สัดส่วนมันเป็นยังไงคะ
คือรถยนต์เนี่ยคือปกติปีหนึ่งนะครับ รถยนต์ใหม่เนี่ยออกก็ประมาณเดือนละเกือบปีหนึ่งนะครับเกือบประมาณสักเกือบล้านคัน
อืม
นะครับปีละ เจ็ดแปด แสนนะครับ
อืม
เจ็ดแปดแสนคันต่อปีแต่ต้องเรียกว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
รถยนต์เนี่ยปล่อยกันแค่ห้าแสนกว่าคันเองกับรถรถใหม่ป้ายแดงขายได้แค่ห้าแสนกว่าคัน
อา
ก็ถ้าเฉลี่ยก็ตกลงค่อนข้างเยอะนะเกือบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อา
นะครับ
อันนี้เป็นรถใหม่
รถใหม่ครับ
แล้วมันเชื่อมโยงกับรถมือสองแบบไหนคะ
ก็คือถ้าเราบอกว่ารถใหม่มันตกลงแปลว่า supply ที่เข้าตลาดมือสองมันก็มันก็ลดลง นะครับ
อ๋อ
ถ้าเราย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับสองปีที่แล้วเนี่ยก็คือว่าไม่มีไม่มีมาตรการรัฐออกมาช่วย เราอย่าลืมว่าเราเจอพิษโควิดเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองถูกไหมฮะ หลังจากนั้นเนี่ยภาครัฐออกมาช่วยรถก็คนก็ไม่ถูกยึดรถ แต่ในโจทย์ของของสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือรถถูกยึดเยอะ
อืม
supply ก็เข้าตลาดค่อนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับพอเข้าค่อนข้างเยอะเนี่ยปัญหาคือเมื่อรถมันเยอะราคารถมันก็ตกลง
ค่ะ
พอมันตกลงนะครับทำให้คนที่ถือสินทรัพย์อยู่ในในในตลาดรถมือสองเนี่ยมือสองเนี่ยมีรถมือสองใช้ในตลาดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านคัน
อืม
ที่ยังวิ่งอยู่นะที่เป็นประชากรรถยนต์มือสองนะครับ
ค่ะ
ก็มูลค่าเขาก็ตกลงครับโอกาสที่เขาจะไปเปลี่ยนเป็นรถมือหนึ่งมันก็ค่อนข้างยาก
ถ้าเราพูดในภาพใหญ่แล้วเราเห็นแล้วแหละว่าสิ่งเหล่านี้มันลดลงเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปที่คุณสุวิทย์บอกว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยยังไงคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าวันนี้ปกติถ้าเป็นรถน้ำมันแข่งขันกันเนี่ยคือราคาเขาเรียกว่าราคาทั้งป้ายแดงและราคามือสองเขาเรียกว่ามีความเสถียรภาพ
อืม
คือต้องบอกว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้คนไทยเนี่ยซื้อรถยนต์มือหนึ่งเนี่ยก็คือราคาขายต่อกับมือสอง เราจะเห็นว่าแบรนด์แบรนด์ดังๆเนี่ยที่ครองใจ คนไทยเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ราคารถมือสองเนี่ยขายต่อค่อนข้างดี
ค่ะ
ราคาค่อนข้างไม่ตกแต่พอรถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยทำให้เกิดการ pricing war
อืม
นะครับเขาเรียกว่าสงครามราคาเกิดขึ้นนะครับถ้าเราเทียบเนี่ยก็คือเมื่อรถไฟฟ้าลดราคาลง
อืม อืม
รถน้ำมันก็ลดราคาแข่งขันเข้ามาสู้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ่าพอคิดดูสิป้ายแดงเนี่ยสมมุติว่า ป้ายแดงเนี่ยสมมติว่า เอช อาร์ วี อ่ะสมัยก่อนขายกันสัก ล้านต้นๆอ่ะมาลดราคาเหลือ เก้าแสน
อืม
ลดลง สามแสน มือสองต้องลดลงด้วยไหม
แน่นอน
อ่ามือสองก็ต้องลดลงตามไปด้วยมันก็เลยทำให้สถานภาพมันลดลง
ค่ะ อืม
อย่างสมมุติว่ารถไฟฟ้าออกมา บี วาย ขนาดคนซื้อ บี วาย ดี เองตอนแรกออกมา เก้าแสน กว่ามาลงเหลือ หกแสน ราคาก็ลงไปค่อนข้างเยอะ จะเห็นว่าราคาที่ถูกบิดเบือนทางกลไกทางตลาดเนื่องจากรัฐบาลไปสนับสนุนเอ่ยหรือทางมีการแข่งขันของอ่า
อืม ผู้ผลิต
ของอุตสาหกรรม อีวีเองก็ตามหรือโดนเร่งผลิตเพื่อเข้ากับมาตรการรัฐเนี่ยมันทำให้สินค้าออกมาเยอะเขาก็แข่งขันราคาลง
อืม
ฝั่งภาคฟากน้ำมันเนี่ยเมื่อเห็นราคารถไฟฟ้าถูกลงเขาก็ต้องปรับราคาแข่งขันตามเป็นกลไกตลาดครับแต่สิ่งที่ดีคือผู้บริโภคได้ซื้อของถูก
อ๋อ ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าเมื่อความเสถียรภาพมันไม่มี คนที่ปล่อยสินเชื่อเองหรือลูกค้าเองเนี่ยจะเกิดภาวะชะงักชะงันในการซื้อในการขาย
อืม
มันทำให้รอว่าจุดต่ำสุดจะถึงเมื่อไหร่อ่ะ
อ่าโอเค
คุณฟิล์มลองคิดดูสิว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเอ๊ะฉันซื้อรถไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะแล้วอาทิตย์นี้ราคาปรับลดลงอ่ะฉันจะโดนเพื่อนแซวนะซื้อที่หลังมันถูกกว่า
เออ เงินหายไปเลย
ซื้อก่อนประหยัดอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแซวกันเป็นหลักแสนครับ
เป็นหลักแสน แบบนั้น
ทีนี้ ความสูญเสียมันไม่ได้จบแค่นั้นความสูญเสียมันทำให้ระบบของ Ecosystem ของราคามันแปรผันค่อนข้างเร็วปกติรถยนต์มือสองเนี่ยจะมีการปรับราคาลงปีละประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปี
อืม
แต่ตอนนี้ครับราคาลงมา สามแสน ถ้าเรามองเนี่ย
อืม
สามแสนนี่ถ้าเทียบเป็นมูลค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตกกันที สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อู้
มันเลยทำให้ราคาตกลงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
พอตกค่อนข้างเยอะเกิดอะไรขึ้นครับ ลูกค้าที่ถือรถอยู่เนี่ยหรือธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อไปก่อน ทำให้มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเขาไม่พอกับกับที่เขาปล่อยไว้ ถ้าจะเห็นภาพชัดๆเนี่ยยกตัวอย่างว่า
อ่า
วันหนึ่งเราปล่อยรถสินเชื่อไปราคาหนึ่งล้านบาท เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ป้ายแดงสักล้านสอง
อืม
แต่วันนี้ราคารถป้ายแดงลงเหลือเก้าแสน
ค่ะ
ลองคิดดูสิที่เขาปล่อยสินเชื่อไปเมื่อปีที่แล้วหนึ่งล้านบาท
อืม
แต่ตอนนี้มูลค่าทรัพย์สินเขาตกลงอ่ะมันทำให้ความเสี่ยงในการคำนวณสินเชื่อเขาแปรผันไป
อ๋อโอเคฟิล์มกำลังจะประกอบภาพใหญ่หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ธนาคารชะลอการปล่อยสินเชื่อหรือตึงๆมากขึ้นเนี่ย
อืม ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่ตัวเขาเองที่ห่วงเรื่องหนี้เสีย
ใช่
แต่มันเป็นภาพรวมของตลาดที่เขาไม่รู้ว่าทรัพย์สินที่เขาปล่อยไปอ่ะมันจะลดลงวันไหนแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่า
คือเมื่อธนาคารไม่มีความมั่นใจในกับอุตสาหกรรมนี้ธนาคารก็ไม่สามารถ ปล่อยสินเชื่อได้ต่อ
อืม
ในในการแข่งขันที่มันรุนแรง
ค่ะ
ธนาคารก็ต้องปล่อยสินเชื่อแบบมีความระมัดระวัง
อืม
คือสมมติอ่ะโอเคสมัยก่อนอาจจะปล่อยให้ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
แต่ตอนนี้ใครที่จะซื้อรถยนต์อาจจะต้องดาวที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ซึ่งเป็นเงินค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
และคนไหนล่ะที่จะพร้อมในการมีเงินดาวขนาดนั้น เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยลง ถูกไหมอืมมันก็เป็นแบบนั้น
อืม อย่างนั้นถ้าพูดง่ายๆชาวบ้านนี่ก็มีรถยนต์ยากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม ตอนนี้ต้องตอบว่าไม่ว่าลูกค้ารถใหม่รถเก่าเนี่ยเดินเข้าโชว์รูมเนี่ย รถใหม่เขาอาจจะเข้าสิบรายอาจจะผ่านสักครึ่งนึง แต่รถมือสองเนี่ยเข้าประมาณสักสิบรายจะผ่านแค่ สามสี่ รายแค่นั้นเอง คนเดินเข้าร้านเนี่ยสิบคนเข้าโชว์รูมเราเนี่ยผ่านแค่สามคนเองนะ
อืม อืม
น้อยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ โอกาสที่จะผ่านได้ค่อนข้างน้อยวันนี้เป็นโอกาสของคนที่พร้อมหรือคนที่มีเงิน
อืม
วันนี้ใครมีเงินสดซื้อสดได้เปรียบ หรือใครที่มีเงินดาวพอสมควรมีโอกาสซื้อรถเข้าถึงสินเข้าถึงสินเชื่อได้ก็ได้เปรียบ แต่คือคนรากหญ้าหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ปกติใช้สินเชื่อแบบกู้เต็ม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่าดาวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีเงินเล็กน้อยในการออกรถเนี่ยกลุ่มนี้ครับจะเข้าถึงสินเชื่อยาก
ค่ะ
ธนาคารจะปล่อยยากขึ้น
ว่ากันว่าในวงการตอนนี้มันมีเรื่องของการผลิตทดแทนใช่ไหมคะตามที่นโยบายรัฐบาลเนี่ย
ครับผม อืมนโยบายของรัฐ
มันก็เลยทำให้มันจะมี supply ออกมาประมาณแสนคันซึ่งแสนคันนี้แน่นอนมันก็จะมากระทบในฝั่งของรถน้ำมันด้วยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัว ตอนนี้เราปรับตัวยังไงบ้างคะคุณสุวิทย์
คือต้องเรียกว่ารถมือสองเนี่ยเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะ คือวันหนึ่งสมมุติว่าตอนที่ราคารถไฟฟ้ายังไม่ปรับนะครับ เราก็ซื้อรถกันราคาหนึ่ง แต่วันหนึ่งเมื่อรถไฟฟ้าปรับราคาลงมาราคาโอเคอาจจะลดลงไปแสนหนึ่ง
ค่ะ
เรามีสต็อกเท่าไหร่เราก็ขาดทุนคันละแสน วิธีแก้ไขก็คือขายให้เร็ว แล้วก็ปรับต้นทุนใหม่
ก็ กำไรก็บางลงอย่างนี้ใช่ไหม
มาขาดทุนเลยอย่าไปเรียกว่ากำไรเลย
ขาดทุนเลยเหรอ
ขาดทุนครับ บางเต็นท์อยู่ไม่ได้ ทุนไม่พอก็ถึงต้องปิดกิจการ นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าราคามันตกลงเยอะจริงๆนะครับ ราคามันตกลงเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างสักคันนึงให้เห็นภาพได้ไหมคะ
อ่า โอเค สมมุติว่า Toyota Camry Hybrid แต่ก่อน Hybrid ยังไม่ค่อยฮิตนะ สมัยก่อนเนี่ยป้ายแดงประมาณล้านเจ็ดล้านแปด มือสองสมัยก่อนซื้อกันล้านต้นๆ พอรถไฟฟ้าเข้ามาเป็นแข่ง segment เดียวกัน ราคาก็ลงมาเหลือประมาณ แปดเก้าแสน สมมติทุนคุณซื้อล้านหนึ่งอ่ะ
อืม
ราคามันปรับแปดแสน คุณก็ต้องปรับราคาขายย่อลง อ่ะก็ขายทุนเก่าออก
อ๋อ
แล้วก็ไปซื้อทุนใหม่มาเพื่อหมุนทำกำไร
อ๋อ
วัฏจักรจะเป็นแบบนี้
เน้นสภาพคล่อง
ใช่เน้นสภาพคล่อง
ไม่ถ้ามาพูดถึงตัวเลข margin เยอะๆแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่มี นะครับ คือธุรกิจวันนี้ต้องเกิดจากความขยัน นะ ขยันปรับตัว ประหยัดสต็อก ปรับฐานให้ไวนะครับ ในชั่วโมงนั้นนะนะครับ
อืม
แต่ณจุดนี้เวลามันเปลี่ยนมันก็สถานการณ์ก็เปลี่ยน ณ ตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
supply เข้าตลาดน้อยลง
อ่า จุดที่ดีขึ้นแล้ววันนี้ย้อนกลับไปนิดนึงจุดที่ต่ำที่สุดที่เป็นบอกว่าเป็น bottom line ช่วงปลายปีเป็นยังไงคะตอนนั้น
จุดที่ดีที่สุดคือรถมือสองเนี่ยราคามันค่อยๆตกลงเรื่อยๆจุดที่หยุดตกต่ำคือเดือนสิบเอ็ดของปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับของปีที่แล้วราคานี้จุดถึงจุดต่ำสุดละหลังจากนั้นครับก็ราคามือสองในลานประมูลนะเป็นราคาดัชนีที่บอกว่าราคามันค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ อ๋อ
แปลกนะรถมือสองราคาปรับตัวขึ้นปกติรถมันต้องลดใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากมีกลไกบางอย่างครับรัฐบาลออกมาตรการรัฐคุณสู้เราช่วยมา
ค่ะ
ทำให้ supply ในตลาดเนี่ยเข้าลดลง ลองนึกภาพนะว่าถ้า
อืม
รัฐบาลไม่ออกกฎอันนี้มาเนี่ยคือรถจะยึดเข้าตลาดค่อนข้างเยอะพอรถขึ้นข้างเยอะคนมันเยอะอ่ะ
ถูกยึดอีก อืม
เมื่อสินค้ามันเยอะราคามันก็ถูกลงใช่ไหม
ความรวมก็จะร่วงอืม
อ่าแต่ตอนนี้คือว่า supply มันน้อยลง
ค่ะ
ราคารถมือสองมันก็เลยขยับตัวขึ้น
อ๋อ โอเคนโยบายรัฐก็มีผลด้วยกับตลาดเราตรงๆเลยแบบนี้
มีผลครับมีผล ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้ววันนี้ที่บอกสถานการณ์ดีขึ้นแล้วประเมินจากอะไรคะ
ประเมินจากราคารถยนต์มือสองมีการขยับตัวขึ้นวันหนึ่งถ้าราคามือสองขยับตัวขึ้นแปลว่าพ่อค้าในตลาดเนี่ยมีการแข่งขันราคากันค่อนข้างค่อนข้างสูง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าตอบรับกับราคาณจุดจุดนั้นวันหนึ่งอ่ะเมื่อลูกค้าไม่มั่นใจในตลาดรถยนต์เนี่ยราคามือสองมันก็จะตกลงเรื่อยๆแต่วันหนึ่งถ้าลูกค้าเกิดความมั่นใจในการซื้อการขายแล้ว ราคามันก็จะขยับตัวขึ้นตัวนี้เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่บอกว่าความมั่นใจของผู้บริโภคกลับมาหรือยัง
อืม อ่า
นะครับ
แล้วนอกจากดุลยภาพตลาดแล้วที่มันปรับตัวขึ้นคือเราลงก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไอการผลิตทดแทนของภาคเอกชนเองโดยเฉพาะรถ อี วี เนี่ยต้องบอกว่าปีนี้มันจะรุนแรงขึ้นนะนะคุณสุวิทย์
ครับ
เรามีแผนอื่นในการรับมืออีกไหมคะ
คือจริงๆต้องบอกว่า อี วี เนี่ยเป็นสงครามที่เขาเรียกว่าสงครามราคามานานแล้ว ถ้าเราจำได้เนี่ยครั้งแรกที่ อี วี ปรับราคาเนี่ยคนด่าทั้งประเทศ แต่ตอนนี้ผมว่าคนเริ่มชิน คนเริ่มชินจะปรับเมื่อไหร่อ่ะไม่ปรับไม่ซื้อปรับก็ซื้อซื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หยุดซื้อก็มันเลยการทำตลาดแบบนี้ความยั่งยืนมันจะไม่ไม่ค่อยมี คนก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวแล้วหลังจากทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่ อี วี ปรับราคาลงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะ impact กับตลาดค่อนข้างเยอะสมมติ อี วี ปรับแสนหนึ่งตลาดก็จะลงมาแสนหนึ่งเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ ตอนนี้คนเริ่มชินละคนเริ่มมองว่า
อืม
อี วี ที่ปรับราคาลงปรับลงเพราะอะไรหนึ่งเพราะว่าโมเดลมันตกลงอ่ะถูกไหมเมื่อรถมันเก่าลงหรือว่าโมเดลมัน เก่าลงหรือเทคโนโลยีมันล้าสมัยเนี่ยต้องปรับราคาเป็นเรื่องปกติ
อืม
คล้ายๆกับรถน้ำมันเหมือนกันรถน้ำมันเนี่ยเมื่อเวลาเขาจะเปลี่ยน model change สมมติ Camry จะเปลี่ยนโมเดลรถที่ค้างสต็อกอยู่หรือรถที่เป็นโมเดลอยู่ก็ต้องปรับราคาลงเช่นกัน
อ่า
ตอนนี้คนเริ่มชินกับการปรับราคาลง ความเสถียรภาพก็ไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะความตกใจหรือความ panic ในตลาด
มันไม่สะเทือนทั้งตลาด
มันไม่สะเทือนเท่าไหร่ นะครับแต่สะเทือนเป็นบาง segment กับรถรถกลุ่มๆนั้น
หมายความว่าตลาดเริ่มเรียนรู้
เริ่มเรียนรู้ครับตลาดเริ่มเรียนรู้เรียนเริ่มเรียนรู้
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความท้าทายของรถไฟฟ้ามือสองที่เข้าตลาดก็คือเนื่องจากยังไม่มีไฟแนนซ์ที่รองรับมากนะเลยทำให้ราคารถไฟฟ้ามือสองเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมของตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อรถมือสองไฟฟ้าไปเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงเวลาซื้อซื้อเพราะความอยากเนาะแต่ตอนขายมันไม่ค่อยมีใครรับซื้ออะราคามันก็จะถูกลงนิดนึง
ทุกวันนี้รับเต็มนี้รับไหมคะ
รับครับรับแต่ราคาก็ต้องสมเหตุสมผล
อ๋อ
ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลารับเข้า
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็มแรกนะนะ
จากราคาเต็มใช่
ซื้อมาล้านหนึ่งเรารับซื้อห้าแสนอย่างเงี้ย
ห้าแสนปีเดียวนะถือว่าตกเยอะถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ปัญหาคือเรื่องราคาเลย
ใช่คือปัญหาคือความเป็นเสถียรภาพของ pricing อย่าลืมว่า finance เนี่ยปล่อยสินเชื่อบนหลักประกันคือต้องตอบว่ารถในตลาดรถมือสองเนี่ยถ้าสินค้าไหนจะได้ราคาเนี่ยหนึ่งมันต้องใช้ง่ายใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ซ่อมง่ายเปลี่ยนได้ไวอย่าลืมว่าคนซื้อรถมือสองเนี่ยคือเป็นกลุ่มคนรากหญ้าหรือกลุ่มคนเริ่มต้นกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มมีรถใหม่ใช้ รถไฟฟ้าเนี่ยมันสมมติว่าเราเป็นนักศึกษาจบใหม่เราไปซื้อรถไฟฟ้าคันแรกใช้ ถ้าเสียต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการซ่อม
นานใช่ไหมคะ
ค่อนข้างนานแต่ถ้าเทียบกับเป็นรถน้ำมันเนี่ยเข้าอู่ที่ไหนก็ซ่อมได้หรือรถไปเสียข้ามจังหวัดก็มีคนซ่อมได้
อืม อีกแป๊บเดียว อ๋อ โอเค
คือเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่มีการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะเลยต้องใช้เวลาเรียนรู้ในการปรับตัวนิดนึง เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ปรับตัวค่อนข้างดีแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเรียนรู้
อืม
และเวลาการเปลี่ยนผ่านมันมีความบาดเจ็บเสมอ
ค่ะการเปลี่ยนผ่านมีความบาดเจ็บเสมอแต่ว่ามันมีคอขวดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเงินทุน
ใช่
finance
ใช่
ที่ สถาบันการเงินไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือตึงมากแทบจะแบบไม่ปล่อยเลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือปฏิเสธสูงมาก
ใช่ครับ ใช่สูงมากครับ
วันนี้เขาก็เลยเริ่มมีการเล็งว่าจะเอา finance ของตัวเองเนี่ยเข้ามาปล่อยให้กับค่ายตัวเองในประเทศไทยแล้วเท็จจริงเป็นยังไงคะ
คือจริงๆถ้าเรามองอุตสาหกรรมเรามาตลอดสามสิบปีเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ยก็จะมี Captive Finance ของตัวเองหลักๆผู้ปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป็นธนาคาร
ค่ะ
แต่เมื่อธนาคารมองว่าธนาคารก็เอาเงินประชาชนมาปล่อยสินเชื่อนะเวลาปล่อยก็ต้องปล่อยด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งปล่อยก็ต้องอย่าต้องมีความรับผิดชอบว่าปล่อยไปลูกค้าจะผ่อนได้ไหมผ่อนตรงไหมเพราะว่าธนาคารก็เอาเงินประชาชนมาปล่อยกู้ทีการปล่อยสินเชื่อก็จะมีความตึงแล้วก็เข้มงวดพอสมควร แต่เมื่อเกิดปัญหานี้สมัยก่อนรถญี่ปุ่นอ่ะสมมติอย่าง โตโยต้า โตโยต้าเขาก็นำ Captive ของเขามาก็เป็น Toyota Leasing นิสสันเขาก็นำของเขามาเป็น
อ่ะ
Nissan Leasing
อืม
Isuzu ก็นำมาเป็น Isuzu Leasing
leasing
Honda ก็มี Honda ก็เป็น Honda Leasing คือแต่ละคนน่ะนำ Leasing ของตัวเองมาเพื่อมาสนับสนุนการขายหรือมาปล่อยสินเชื่อกับกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้แต่ถ้าเราไปมองแบรนด์จีนเองแบรนด์ต่างๆเองไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี
อืม
อ่า Aion หรือว่า Great Wall Motor หรืออีกตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ แบรนด์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะ
สินเชื่อเข้ามาเลย
อืม
มี บี วาย ดี ก็มี Live เข้ามาแต่ก็ยังสนับสนุนกับผู้ประกอบการยังไม่เข้ากับยังไม่ผ่านอ่ายังไม่ผ่านสินเชื่อรายย่อย
อ่า ดี ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปล่อยสินเชื่อก็จะมีความยากลำบาก
อืม
แม้กระทั่งถ้าเป็นธนาคารเองก็บอกโอ้โห ถ้าฉันปล่อยสินเชื่อมือหนึ่งฉันปล่อยนะแต่สินเชื่อมือสองฉันยังไม่ปล่อยดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ว่าจะปล่อยไปปุ๊บราคาจะเป็น
ยัง
เท่าไหร่
อืม
ความเสี่ยงมันเยอะฉันก็ไม่ปล่อยแต่ถ้าเป็นบริษัทแม่มาทำเองล่ะรับรองถ้าเป็นอของ บี วาย ดี มาโอเคต้องปล่อยสินเชื่อกับป้ายแดงมือสองเขาต้องปล่อยของเขาไหมเขาก็ต้องปล่อยพอปล่อยปุ๊บราคาตลาดก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นทีนี้จะไปวัดกันก็ไปวัดกันที่คุณภาพของสินค้าแล้วก็บริการละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ อ่าหมายความว่ายังไม่ถึงจุดที่เขาเข้ามาทำตลาดได้หรือเปล่าคะหรือยังไงเอ่ย
อ่าคือการเข้าตลาดของสินเชื่อมันทำด้วยสเกลเขาก็ต้องมีรถประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วก็การปล่อยสินเชื่อมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะถ้ามาน้อยๆก็จะไม่คุ้มค่าค่าบริหาร
มันเหมือน มันเหมือน ecosystem มันยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Ecosystem ยังไม่สมบูรณ์ Ecosystem จะสมบูรณ์ก็คือว่าเราลองนึกภาพนะ อู่อู่เพิงหมาแหงนเนี่ย ใน A ใน B เนี่ยต้องซ่อมรถเป็น ถ้าเรามองว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยสามารถซ่อมรถไฟฟ้าได้ Key Success คือคือจบ คือคนที่บริโภคใช้มือสองคือเขามีความเป็นเป็นต้องต้องใช้รถ เมื่อการซ่อมยากหรือการเข้าถึงการ maintenance มันลำบากเนี่ยมันเลยทำให้ปัจจัยนี้มันไม่เติบโต
ด้วยแพ็กเกจจิ้งกว่า ห้าพัน รายการดูมาตรฐานคุณภาพเยี่ยม
เลือกบรรจุภัณฑ์เลือกโกร เพราะเราโตไปด้วยกัน
โกแพ็กเกจจิ้ง ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 แปด
หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มและทีมงาน Thailand In-Depth ด้วยนะคะ